สวัสดีครับ Bar ton de' ครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้ คือเก่าครับ พ้อกันเราก็จะมาเฮ็ด cocktail ชิมกันนะครับ cocktail มื้อนี้สิมีชื่อว่า Gin sling ครับ Gin sling ก็จะมีส่วนประกอบที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็ตามชื่อเลยครับ ก็มีจินนะครับ ต่อไปสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ sweet vermouth นะครับ เวอร์มูทหวานครับผม แล้วก็อันต่อไปก็คือโซดาครับ เอาไว้ top เนาะ แล้วก็เป็นน้ำเชื่อมครับ เชื่อมธรรมดาเนาะ ต่อมาก็จะเป็นเลมอนครับ เหมือนเราใส่เลมอนเนาะครับ บ่แม่นบักนาว ใส่ทั้งตกแต่งแล้วก็เป็นน้ำให้ความเปรี้ยวความสดชื่นครับ ก่อนจะผ่าผมก็จะตัดไว้เฮ็ดตกแต่งหน้าเนาะครับ การ์นิชข้างหน้า ยากๆ พี่น้อง บ่ชินเนาะ <laughs> ได้เรื่องครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ยากกว่านี้ก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็จะสวย แต่ว่าผมบ่สวย ได้ส่ำนั้นเลยครับ แล้วก็ถ้าจะแต่ง ก็แต่งขอบมันนะครับ แต่ว่าผมจะเอาแบบนี้เลย เพื่อความเรียวความคลาสสิก <laughs> โอเคครับ ต่อไปเราก็จะมาคั้นน้ำเลมอนครับ ใส่ได้บ่น้อ ใส่บ่ได้ครับ เดี๋ยวผ่าเคิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ อ๋อผมลืมบอกไป เราจะใส่เช็คในการเช็คเกอร์ก่อนนะครับ เราก็จะขันลงใน แก้วตวงเรานะครับ น้ำเลมอนนี่จะเอา 0.75 ออนครับหรือ 22.5 ml ครับ ก็จะประมาณ ผมกะประมาณว่าครึ่งหน่วยครับ โอ้ โอเค เขาก็จะกรองนิดหน่อยครับ เพราะมันมีเม็ดมันเนาะ ต่อไปครับ เขาก็จะ เติมน้ำเชื่อมครับ น้ำเชื่อมจะใส่ซ้ำกันกับบักนาวครับ ไปเป็นเวอร์มูดครับสวีทเวอร์มูดเนาะเขาก็จะใส่ ออนหนึ่งครับ30 ml สุดท้าย เติมจินครับ จินนี่ใส่ออนเคิงครับ หรือ45 ml เติมน้ำแข็ง เช็คครับ โอเค ถ้าเป็น แก้วเชคเขาก็จะใส่เป็นสเตนคือตัวกรองน้ำแข็งนำครับแต่ว่าอันนี้ เชคเกอร์ตัวนี้มันจะมีกรองอยู่แล้วนะครับเขาก็จะรินได้เลย โอเค สาก็จะ top ด้วยโซดาครับ ความสดชื่นครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับเราก็จะมาชิมรสชาติกันเนาะ โอ้ หอมสดชื่นครับทั้ง น้ำมะนาวนะครับ ทั้งกลิ่นของจิน กลิ่นของเวอร์มุดครับ นุ่มนวลนะครับจะบ่แข็งเข้มข้น เนาะโอเคครับฝากไว้แค่นี้ สำหรับผู้ใดที่ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ช่องน้องไม้เนาะ Bar ton de ครับ